สวัสดีค่ะ ณ ไร่ครูมนหนองสาลาย ปากช่องนครราชสีมานะคะ วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 วันนี้จะนำเสนอทุเรียนนะคะ ทุเรียนต้นนี้เนี่ยเป็นอายุได้ 11 เดือนนะคะ 27 สิงหานี้ก็จะครบปีพอดี ก็มาสังเกตว่าตอนนี้นะคะ เขาก็โตได้อยู่นะคะเนี่ยเท่ากับข้อมือก็จะตัดเท่าโคนๆกันนี่นะคะ ตอนแรกๆที่ปลูกนี้ก็มียอดเดิน แตกละแตกใบนะคะ ใบงาม อยู่มาปีนี้นะคะ ช่วงที่เดือน พฤษภา กรกฎานี่แหละ รู้สึกว่ายอดเขาแตกมาก็จะตันนะคะ แล้วก็เอ๊ะทำไมไม่เดิน ยอดก็ไม่เดิน แตกมาแล้วก็ มีตายอดแตกมา มีตายอดนี้นะคะ แตกมาแต่ <coughs> ขออภัยค่ะ แต่ก็ช้านะคะเนี่ย มีแตกมาเนี่ยช้านะคะ ส่วนยอดนี้ก็แตกแต่ก็ไม่ไปทางไหนเลยค่ะเนี่ย เหมือนอยากจะแห้งๆด้วยซ้ำนะคะ แห้งด้วยเนี่ย ก็เลยเอ๊ะแสดงว่าเนี่ยเขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยเราจะสังเกตจาก การแตกยอด ถ้ายอดเดินนะคะแปลว่ารากเขาดี ก็พยายาม <coughs> ขออภัยค่ะ ก็พยายามดูอยู่ ผ่านมา1 เดือนแล้วก็ไม่ไปทางไหนนะคะ นิ่งเลย แต่ก็ไม่ตายนะคะ แต่ อยากจะแตกยอดอยู่ก็เลยวันนี้ลองมาขุดรากดู รากทุเรียนนี้จะมี2ชุด ชุดนี้จะเป็นรากที่เดินหากินบนหน้าดินนะคะ ชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย แล้วก็จะมีรากแก้วหยั่งลงไปนะคะ จะมีรากแก้วนี่หยั่งลงไป ข้างล่างอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็น2ราก ถ้าลักษณะนี้คือรากเขายังไปต่อได้นะคะ ยังไม่ดำ แต่ถ้าเป็นรากดำๆเนี่ย รากนี้นะคะ คือเขาไปไม่ได้แล้วเนี่ย ได้รับความเสียหายแล้วเนี่ยคือเป็นสาเหตุที่รากที่ยอดเขาไม่เดินนะคะเนี่ย สาเหตุหลักๆก็คือเมื่อเขาออกมาแล้วเนี่ย ช่วงนี้เขายังดินก็ยังดี มี ช่องอากาศอยู่นะคะ พอผ่านมาตรงนี้จะเป็นดินเหนียว ดินเหนียวคือดินพวกนี้ค่ะเนี่ย รากเข้าไปต่อไม่ได้นะคะ แน่นมากจนรากไปต่อไม่ได้ ไปทางไหนไม่ได้ เขาก็เลยต้องแห้ง แห้งแล้วก็รากก็ได้รับความเสียหายไปเลยนะคะ รากก็ได้รับความเสียหายไปเลย ก็เลยวันนี้เราจะทำการล้างรากนะคะ ก็คือเขี่ยออกหมดเลย แล้วก็ดินข้างบนนี้ที่เขาหุ้มไว้นี่จะเป็นดินเหนียว ก็เลยลองขุดดินดู รอบๆเลยนะคะเนี่ย ขุดดินให้รอบต้นเลย ทั้งหมดนี้ก็คือเอาดินเหนียวนี้ออกให้หมดเลยนะคะ จนถึงดินเดิมของไร่ ดินเดิมของไร่นี้จะเป็นดินทรายนะคะ ดินเดิมของไร่เนี่ยขุดลงไปเลยเนี่ย จนถึงดินเดิมของไร่เลยเนี่ย ดินเดิมของไร่เนี่ยค่ะเนี่ย จะเป็นดินทรายเลยนะคะ จะเป็นดินทรายดำ ดินเดิมของไร่เนี่ยค่ะ เนี่ยจะเป็นดินทรายดำนะคะ เขาจะไม่ค่อยอยู่น้ำแต่เขาก็จะมีช่องว่างระหว่างอากาศอยู่นะคะ ข้างบนนี้เป็นดินเหนียวเพราะว่าเราซื้อดินเหนียวมานะคะ ก็ต้องขุดก็คงขุดให้ถึงดินเดิมทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยเพื่อให้รากทุเรียนเราไปต่อนะคะรากทุเรียนนี้เราได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยนะคะนี่คือดินเหนียว นี่คือดินต่อดินเดิม นี่คือดินเหนียวทั้งหมดเลยนะคะ นี่รากทุเรียนเรามาเจอดินเหนียวเนี่ยนะคะ เนี่ย เขาไปไม่ได้แล้วค่ะเนี่ย ดินเขาแน่นมากเลย ไปไม่ได้เลยเนี่ยค่ะรากทุเรียนทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย ไปไม่ได้เลย เนี่ยบางอันก็พอได้อยู่ พอได้อยู่ไม่กี่รากแต่ก็ไม่พอจะหาอาหารได้นะคะ เนี่ยค่ะดำไปหมดเลยเนี่ย ก็เลยวันนี้จะทำการ ล้างรากทุเรียนโดยการขุดนี่แหละค่ะ ขุดเอาดินเหนียวออก <laughs> ขุดเอาดินเหนียวออกให้หมดเลย แล้วก็เติมอินทรีย์วัตถุลงไปนะคะ อินทรีย์วัตถุก็จะมีพวก แกบนะคะ เติมแกบดิบแกบอะไรนี่ลงไปนะคะ แล้วก็ แกบดิบแล้วก็ไอ้ มะพร้าวขุยมะพร้าวลงไปนะคะ เติมแกบดิบกับ ขุยมะพร้าว เพื่อ ก็คืออินทรีย์วัตถุนี้แหละค่ะ เพื่อให้คือปรับสภาพดินใหม่เลยนะคะ เติมแกบดิบกับขุยมะพร้าวเสร็จก็ใส่ ขี้เถ้าดำนะคะ เติมลงไปสักหน่อยนึง ช่วยให้ ขี้เถ้าดำเสร็จแล้วก็จะเป็น ขี้เถ้าดำพอขี้เถ้าดำเสร็จแล้วก็จะมาเป็น อันนี้ก็สำคัญนะคะ อันนี้ก็คือใบก้ามปู นะคะ ใส่ใบก้ามปูลงไป <laughs> ขนาดนี้เลยนะคะ คือต้องปรับหมด ปรับดินสภาพดินใหม่ให้มีอากาศนะคะ ให้มีช่องอากาศ พอเสร็จแล้วก็ลดด้วย ไตโคเดอร์มานะคะ ด้วยไตโคเดอร์มาประมาณอย่างนี้เลยนะคะอันนี้คือขั้นตอนการที่จะทำต่อไปนะคะ ก็เป็นอันว่า เสร็จในการล้างราก ซึ่งการล้างรากนี้เราได้ทำมาแล้วทั้งหมดเนี่ย3ต้นนะคะ ก่อนหน้านี้เราทำมาแล้วทั้งหมดเนี่ย3ต้นนะคะ ดูสิว่าจะไปทางไหน ดูยอดเขาอยากเดินอยู่นะคะ ไปดูต้นที่ล้างรากทางนู้นต้นนู้นค่ะ ต้นนู้นที่เราก็ล้างรากแล้วนะคะ นี่ก็คือล้างราก ล้างรากใส่ใบกำปูเดี๋ยวจะต้องกบด้วยฟางอีกทีหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็สภาพเหมือนกันเลยค่ะเนี่ย แตกมาแล้วก็ยอดก็กุด ยอดกุดแต่ตอนนี้กำลังแทงตายอดนะคะ แทงยอดจะเดินได้นะคะ ปกติก็คือยอดกุดหมดเหมือนกันค่ะเนี่ย ขึ้นมาแล้วกุดหมดเลยกุดหมดเลยก็สงสัย ว่ารากไม่ไปแน่นะคะ ก็เลยลองทำแบบนี้ดูนะคะ นี่ก็ทุเรียน เดือนสิงหาคมนี้ก็ครบ1ปีนะคะ11เดือนนะคะ โคนเขาโตค่ะโคนเขานี่โตมากเลยดูโคน นี่คำไม่หุ้ม คำไม่หุ้มเลยเนี่ย นี่โคนโตมากนะคะ โคนเขาโตมาก แต่ ยอดไม่ไปไม่มาเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอคลิป ทุเรียนการล้างรากทุเรียน เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ